ติดพ่อมากกว่าแม่ น้องยูจิน งอแงหนักไม่ได้อยู่กับป๊ายิว งานนี้น้ำตาแตกทั้งพ่อทั้งลูก ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างเอ็นดูน้องยูจินหนักมาก เมื่อรู้ว่าป๊ายิว ต้องเดินทางไปทำธุระที่ต่างจังหวัด2 วันก็ร้องไห้งอแง คิดถึงป๊าป๊าไม่อยากห่างจากป๊าป๊าด้านป๊ายิว ก็ร้องไห้เศร้าตามไปด้วยไม่อยากห่างลูกสาว ทำเอาแม่เจนนี่ต้องปลอบใจทั้งพ่อทั้งลูกยกใหญ่เรียกได้ว่าสองพ่อลูกคู่นี้ห่างกันไม่ได้เลยจริงๆ ชีวิตเปลี่ยนไหมหลังจากเป็นคุณแม่เต็มตัว เจนนี่ เปลี่ยนค่ะรู้สึกว่าคนหันมารักเรามากขึ้นต้องขอบคุณน้องยูจิน เพราะตอนนี้เริ่มมีแฟนคลับต่างวัยเข้ามาติดตาม เป็นเพราะเรามีลูกพอเรามีลูกเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นทุกอย่างมันดู soft ลงไปหมดค่ะ ก่อนหน้านี้มีศึกดราม่ากับชาวโซเชียลตลอดลูกเราโดนไปด้วยไหม เจนนี่ น้องยูจิน ยังไม่เคยเห็นนะคะแต่ว่าก็พยายามเป็นเกราะป้องกันให้ดีที่สุด เชื่อว่าถ้าน้องอยู่ตรงนี้เพราะเจนนี่ก็ชอบอัพรูปลงมันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้ว ต่อไปเดี๋ยวค่อยๆสอนปรับไป สามีช่วยเลี้ยงน้องยูจินยังไงบ้าง ยิว ช่วยทุกเรื่องครับ เขาบริหารงานหลายหน้าที่ทำหน้าที่ลูกของแม่เขาหน้าที่พี่สาวหน้าที่เจ้าของค่ายเราก็ทำหน้าที่แทนเขาในส่วนที่เขาไม่ว่าง เจนนี่ ยิวจะเลี้ยงลูกเป็นหลักเจนนี่จะทำงานค่ายงานพรีเซนเตอร์รีวิวสินค้าโชคดีที่ยิวเลี้ยงลูกเก่งกว่าเจนนี่ ยูจินจะชอบอยู่กับพ่อมากกว่าติดพ่อจะชงนมจะเอาลูกนอนยิวจะอ่านข้อมูลก่อนตลอดแล้วยูจินจะตื่นทุก2 ชั่วโมงก็เป็นหน้าที่พ่อค่ะ ยิว ศึกษาการเลี้ยงลูกจากหลายๆ แหล่งยูทูบคุณหมอ และผู้มีประสบการณ์ทำได้ทุกอย่างยกเว้นให้นม ใช่ครับ เจนนี่จะปั๊มนมทุก 2-3 ชั่วโมงถ้าลืมไปยิวก็จะมาเตือนหน้าที่ของหนูคือทำงานไปส่วนยิวหน้าที่เลี้ยงลูก ช่วยคิดงานบ้างแต่ตอนนี้ยังไม่อยากให้ยิวมาช่วยงานมาก เพราะอยากให้ยิวโฟกัส ลูกให้ยูจินอบอุ่นที่สุดค่ะ แบ่งเวลาสวีทกันสองคนยังไง เจนนี่ ก็มีบ้างค่ะคุณแม่จะช่วยเลี้ยงบ้างเหมือนตอนนี้ความสุขของเราสองคนมันจะน้อยกว่าเวลาที่มีลูกอยู่ด้วยเราก็เลยชอบเวลายูจินอยู่กันสามคนได้มุ้งมิ้งกันน่ารักดีค่ะ ยิว เวลาสวีตอขอองอเราก็คืออตอและอดาเวลา หัดวะเราะหลายยอคนมองว่าเราเลือกสามีไม่ผิดเจนนี่ ก็รู้สึกดีใจค่ะเขินๆนิดหนึ่ง แต่ไม่อายากอมาคออนอเฟอร์มอให้ดูอายากอให้เห็นอ และค่ะอายอยอดูไปดอวยอกันอดีกอว่าแต่ว่าตออนอนี้ขออบอคุณมากอกอที่เป็นนอสามีที่ดีและเป็นนอพระอที่ดีมากอกอขอองอลูกอ